สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ Talksi Gamer กับผมนิก และผมบอสครับผม วันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกของอุปกรณ์เสริมที่ไม่ใช่แค่จอยหรือ Memory Card นะครับ แต่เป็นของแปลก ๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันมีจริง บางชิ้นนี่คือเห็นแล้วต้องอุทานว่า คิดได้ไงวะเนี่ย แต่ที่แน่ ๆ คือมันสะท้อนยุคสมัย และความพยายามในการทดลองของวงการเกมได้อย่างดีเลยครับ เปิดหัวต้อง Nintendo เลยครับ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์เสริมแปลก ๆ พวกเขาคือแชมป์เบอร์หนึ่ง ตัวแรกเลยคือ Power Glove อันโด่งดังจากยุค NES หรือ Famicom มันคือถุงมือควบคุมเกมที่ดูล้ำยุคมากในสมัยนั้น แต่พอใช้จริงคือคุมยาก คำสั่งไม่ตรง แถมต้องพิมพ์โค้ดเข้าไปก่อนเล่นแต่ละเกมอีกต่างหาก โคตรยุ่ง จริง ๆ Power Glove มันดังเพราะหนัง The Wizard ด้วยไง เด็กยุคนั้นเห็นแล้วต้องร้องว่าโคตรเท่ แต่พอเล่นจริง คนละเรื่อง อีกอันที่แปลกไม่แพ้กันคือ อาร์ โอ บี หรือ Robotic Operating Buddy หุ่นยนต์เล็ก ๆ ที่ออกมาพร้อม NES นั่นแหละ หุ่นยนต์ที่มีเกมแค่ สอง เกมให้เล่น แล้วทำงานช้าโคตรโคตรเอามาเล่นจริงจังไม่ได้เลย แต่ตอนนั้น Nintendo ใช้ อาร์ โอ บี เป็นตัวช่วยทำตลาด เพื่อให้คนมองว่าเครื่อง NES ไม่ใช่แค่เกมคอนโซล แต่เป็นของเล่นอิเล็กทรอนิกส์ คือใช้หุ่นยนต์ล่อความสนใจคนดู ให้รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เครื่องเกมธรรมดาแล้ว ต่อไปคือ Sega Activator สำหรับ Mega Drive หรือ Genesis เครื่องนี้คือวงแหวนอินฟราเรดที่วางกับพื้น แล้วให้ผู้เล่นยืนอยู่ในวง แล้วขยับตัวเพื่อควบคุมเกม คือมันดูเหมือนเอาไว้เล่น Mortal Kombat แล้วเหมือนจะได้ feel จัดเต็ม แต่ความจริงคือแค่ยกมือสูง มันก็มั่วไปหมดแล้วอะครับ อีกอันที่ผมชอบคือ Nintendo Voice Recognition Unit ของ Famicom ใช้กับเกมที่ต้องพูด เช่น เกมชื่อว่า Takeshi's Challenge มีช่วงที่ต้องตะโกนใส่ไมค์ให้เพื่อผ่านด่าน ใช่ ตลกมาก เกมมันไม่มีคำสั่งชัดเจน ต้องไปอ่านคู่มือถึงจะรู้ว่าต้องตะโกน พูดถึงระบบไมค์นี้ มันอยู่ใน controller ของ Famicom ฝั่ง สอง เท่านั้นนะครับ ฝั่งแรกไม่มีไมค์ด้วยซ้ำ แล้วอีกอันที่หลายคนไม่รู้คือ Sega Dreamcast Fishing Controller คันเบ็ดจริง ๆ เลยนะ มีหมุนสายโยกด้วย ใช้กับเกมตกปลา และยังเอาไปใช้เล่น Soul Calibur ได้อีก <laughs> โอ้ยจริง เล่น Soul Calibur ด้วยคันเบ็ดคือโคตรท้าทาย ใครอยากโชว์เทพก็ลองดูเลย มาถึงยุคเกมบอยกันบ้าง Nintendo ยังไม่หยุดแค่นั้นนะ มี Game Boy Printer กับ Game Boy Camera ที่สามารถถ่ายภาพขาวดำแล้วปริ้นออกมาได้ คือเอาจริงมันเป็นของเล่นมากกว่าอุปกรณ์เล่นเกม แต่ตอนนั้นก็ถือว่าล้ำมากนะ กล้องถ่ายรูปบนเกมบอยเนี่ย แต่ที่เกินสุดสำหรับผมคือ Dreamcast Broadband Adapter กับ Sega Net Keyboard ใช้เล่น Phantasy Star Online แบบแชทจริงจังได้เลย เหมือนพยายามจะทำให้คอนโซลกลายเป็นคอมพิวเตอร์ มีคีย์บอร์ด มีโมเด็ม เต็มสูบ พี เอส ทู ก็ไม่แพ้ใครนะครับ มี Taiko Drum Controller สำหรับเกมตีกลอง หรือพวกพรม ดี ดี อาร์ ที่เราคุ้นเคยกัน แล้วอย่าลืม Horse Controller ของเกม Derby Owners Club ที่ญี่ปุ่นนะ เป็นม้าจำลองจริง ๆ ให้นั่นควบม้าแบบโยกซ้ายขวา โอ้โห ตัวนั้นคือระดับตู้เกมย่อมๆ แต่มีเวอร์ชั่นบ้านด้วย เล่นแล้วห้องสะเทือนเลยทีเดียว Boss Wii ก็แปลกไม่แพ้ใคร มีทั้ง Balance Board Wii Zapper Wii Wheel และพวกอุปกรณ์ยัดจอยเข้าไปก็เพียบ ใช่ มันคือต้นแบบของอุปกรณ์เสริมที่เน้น Interactive สุดๆ ใครเบื่อจอยธรรมดาก็จัดเต็มไปเลย ทั้งหมดนี้มันอาจจะดูแปลกหรือใช้งานจริงได้ไม่ดีนัก แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอุตสาหกรรมเกม กล้าทดลอง กล้าเสี่ยง และไม่หยุดอยู่กับที่ บางอันล้มเหลว บางอันกลายเป็นตำนาน แต่ทุกชิ้นก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง เป็นชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ทำให้เกมเมอร์ยุคเก่า อมยิ้มได้เสมอ ถ้าใครมีประสบการณ์เคยใช้ของพวกนี้ หรือมีอุปกรณ์เสริมแปลกกว่านี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์หรือแชร์กับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้ากับพอดแคสต์ Talksi Gamer สวัสดีครับ